สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Business Model ไขความลับธุรกิจเติบโต คุณผู้ชมค่ะ วันนี้นะคะจะพามาทำความรู้จักกับอีกหนึ่งโมเดลธุรกิจนะคะ ในอุตสาหกรรมของการรับประกันภัยค่ะ นั่นก็คือบริษัท TQR จำกัดมหาชน เขาเป็นนายหน้าประกันภัยต่อ ซึ่งในช่วงที่ผ่านมานะคะ เขาสามารถทำอัตรากำไรสุทธิได้ดีทีเดียวค่ะ อยู่ในระดับถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทำไมเขาใช้กลยุทธ์อะไรนะคะ แล้วก็โมเดลนี้เขาใช้วิธีการอย่างไรบ้างนะคะ ที่สามารถสร้างการเติบโตได้ขนาดนี้นะคะ และล่าสุดค่ะ บริษัทนั้นกำลังมีการปรับในเรื่องของโมเดลการทำธุรกิจไปสู่ภาคบริการมากขึ้นนะคะ ซึ่งการเข้าไปสู่ภาคบริการนะคะ จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ และจะทำให้เขาเติบโตได้มากน้อยแค่ไหน เราไปติดตามฟังจากผู้บริหารกันค่ะ
สิ่งที่ TQR มองนะครับในเรื่องของการทำธุรกิจกลยุทธ์เรื่อง alternative นะครับในช่วง สามถึงห้า ปีข้างหน้าเนี่ยผมว่าเป็นอะไรที่ เรามาถูกทางนะครับแล้วก็เรื่องของการพัฒนาแพลตฟอร์มร่วมกับบริษัทประกันภัยนะครับเพื่อทำให้ทุกอย่าง นะครับมันง่ายลง มันเป็นการตอบโจทย์คำว่าเป็น total solution ของ TQR นอกจากเป็นตัวกลางในการกระจายความเสี่ยงภัยแล้วเราเราต้องช่วยคิดทุกๆส่วนนะครับผมว่าอันนี้มันเป็นภาพที่ที่ทำให้ มันเป็น value added นะครับแล้วทำให้เรา differentiate จากธุรกิจ ทั่วไปจากคู่แข่งทั่วไปครับ TQR นะครับเราเป็น บริษัทนายหน้าประกันภัยต่อแบบครบวงจรนะครับ เราเป็นคนกลางนะครับระหว่างบริษัท ประกันภัยกับบริษัทรับประกันภัยต่อ นะครับแล้วก็เรามีหน้าที่ในการ จัดหาสัญญานะครับแล้วก็เลือกรูปแบบสัญญาที่ดีที่สุดให้กับลูกค้านะครับแล้วก็ เรามีหน้าที่ในการให้คำแนะนำปรึกษานะครับเลือกรูปแบบสัญญาประกันภัยนะครับให้กับคู่ค้าแล้วก็ร่วมกับบริษัทประกันภัยนะครับในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ประกันภัยรูปแบบใหม่ๆรวมทั้ง คัดเลือกนะครับกรมธรรม์ประกันภัยรูปแบบใหม่ๆจากต่างประเทศนะครับให้เพื่อที่จะเข้ามาพัฒนาแล้วก็ให้มันสอดคล้องกับความต้องการของผู้บริโภค จริงแล้ว ที คิว อาร์ เนี่ยเราเป็นธุรกิจ บี ทู บี นะครับเพราะฉะนั้นลูกค้าของเราเนี่ยก็คือบริษัทประกันภัยในประเทศไทยนะครับเกือบทั้งหมดนะครับ โดยลักษณะแล้วจริงๆแล้วเนี่ยโดยประสบการณ์เนี่ยผมเองเนี่ยมีประสบการณ์กับธุรกิจประกันภัยประมาณเกือบยี่สิบปีนะครับโดยเฉพาะเรื่องประกันภัยต่อผมเคยทำงานอยู่บริษัทไทยประกันภัยต่อในระหว่างนั้นเนี่ยทำให้เราเห็นโอกาสของธุรกิจนะครับ ผมเชื่อว่าธุรกิจประกันภัยเนี่ยเป็นธุรกิจที่มีความสำคัญนะครับกับ เศรษฐกิจแล้วก็มีความสำคัญกับ ทุกคนนะครับมนุษย์ มนุษยชาติทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยเฉพาะเราจะเห็นจากเรื่องของ ช่วงโควิดนะครับโควิดเนี่ยจะทำให้เห็นความต้องการนะครับเห็นภัยรูปแบบใหม่ๆเนี่ยเกิดขึ้นเยอะไปหมดเลยเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่ทำให้ทำให้เรามองหาโอกาสตรงนี้ได้ครับผม บริษัทประกันภัยต่อเองก็เป็น สถาบันการเงินที่ต้อง ยิ่งใหญ่มากขึ้นอีกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการเป็นคนกลางระหว่าง สองฝ่ายเนี่ยเป็นสิ่งที่จริงแล้วเป็นอะไรที่ยากมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทำให้เราต้องพัฒนาตัวเองตลอดเวลานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เรา พยายามนิยามตัวเองตลอดเวลาคือเราเป็น integrated reinsurance total solution นะครับเราเป็น total solution หมายความว่าเราทำทุกอย่างนะครับเราแบ่งการทำงานออกเป็นสองแบบนะครับอันแรกที่หนึ่งก็คือเรื่องของเราเรียกว่า traditional คือแบบทั่วไปเลย นะครับแต่ที่สองที่เรามา ลงทุนแล้วก็ทุ่มเทมาเมื่อหลายๆปีที่ผ่านมาแล้วก็เห็นผลค่อนข้างชัดเจนก็คือเราเรียกว่า alternative alternative ก็คือการพัฒนาผลิตภัณฑ์ประกันภัยนะครับรูปแบบใหม่ๆแล้วก็ช่องทางนะครับร่วมกับบริษัทประกันภัยอันนี้ก็ทำให้เราเห็นชัดเจนว่า เป็นอะไรที่ช่วยในเรื่องของตัวเลขให้กับบริษัทมาอย่างชัดเจนนะครับ ถ้าเอาจริงแล้วเนี่ยในตลอดเวลาสิบแปด สิบแปดถึงยี่สิบปีเนี่ยต้องเรียนว่าจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่ทำให้ ที คิว อาร์ แตกต่างนะครับว่าหนึ่ง เรามีทีมงานคุณภาพนะครับทีมงานเราที่ มีประสบการณ์นะครับในธุรกิจมากว่ายี่สิบปีเนี่ยเรามีทีมงานที่แข็งแรงอันที่สองเนี่ยเรามีความเข้าใจนะครับเรามีความเข้าใจคู่ค้าคู่ค้าในทั้งบริษัทประกันภัยแล้วก็คู่ค้าทั้ง บริษัทรับประกันภัยต่อนะครับแล้วก็อันที่สามเนี่ยเราเป็นนายหน้าประกันภัยต่อนะครับที่มีสำนักวิจัยสำนักวิจัยก็ทำอะไรก็ ทำหน้าที่ค้นคว้าวิจัยอะไรก็ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องความเสี่ยงทั่วโลกนะครับแล้วก็มาพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ประกันภัยรูปแบบใหม่ๆโควิดเนี่ย เปลี่ยนแปลง โลกค่อนข้างเยอะนะครับถามว่าธุรกิจประกันภัยเนี่ยซึ่งเป็นธุรกิจกับความเสี่ยงเกี่ยวข้องไหมจริงๆแล้วเนี่ย ธุรกิจประกันภัยเนี่ยค่อนข้างได้อานิสงส์ในเบื้องต้นนะครับกับเรื่องโควิด แล้วเราจะเห็นได้ว่าต่อไปเนี่ยโลกมันจะเปลี่ยนไปแล้วก็ล่าสุดที่ท่านได้เห็นนะครับ TQR ได้ร่วมกับบริษัทประกันภัยชั้นนำในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ประกันภัยพืชผลทางการเกษตรนะครับซึ่งเราเรียกว่า crop insurance นะครับก็คือการประกันภัยพืชผลทางการเกษตรกัญชงกัญชานะครับซึ่งสมัยก่อนไม่ถูกกฎหมายเพราะวันนี้เนี่ยกระทรวงสาธารณสุขครม.ปลดล็อกเป็นของถูกกฎหมายปุ๊บเราก็รีบจัด บันโดกรมธรรม์นะครับตั้งแต่เริ่มตั้งแต่เป็นเมล็ดเลยนะครับเฟสแรกนะครับระหว่างการปลูกนะครับระหว่างช่วงการปลูกนี่มีความเสี่ยงอะไรบ้างภัยพิบัติทางธรรมชาตินะครับไฟไหม้น้ำท่วมนะครับของหายนะครับ เพราะราคามันแพงนะครับพอเป็นเมล็ดเสร็จเป็นช่อดอกเสร็จสกัดนะครับเราก็มีกรมธรรม์ประกันภัยในฝั่งของการสกัดการใช้ความร้อนต่างๆอีก แล้วมาเรื่องของพอเป็นผลิตภัณฑ์ละนะครับเป็น ของสวยงามเป็นอาหารเป็นเครื่องดื่มเป็น เครื่องประทินผิวเราก็มีกรมธรรม์เรื่อง product liability คุ้มครองเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสังเกตแบบนี้ถ้าเราเข้าใจธุรกิจนะครับเราจัดเป็นเฟสเฟสเนี่ยเราสามารถที่จะช่วยผู้บริโภคนะครับหรือผู้ประกอบการในการบริหารความเสี่ยงได้อันนี้ผมว่าเป็นสิ่งที่ที่ทาง TQR ให้ความสำคัญมากครับผมต้องเรียนว่าจริงๆแล้วธุรกิจหลักของเรานะครับเราก็ยังให้ความสำคัญกับการเป็นคนกลางประกันภัยต่อนะครับในหน้าหลักของเราก็ยังรายได้หลักเราก็ยังเป็นเรื่องของ ค่าคอมมิชชั่น ฟรีนะครับแล้วก็เป็นเรื่องของการเป็นคนกลางนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ที่วันนี้เรามองเรื่องของการ กระจายความเสี่ยงนะครับก็คือการลดการพึ่งพาช่องทางตรงนี้โดยที่เรามองเรื่องของ การเข้าไปร่วมในเรื่องของธุรกิจการให้บริการนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเราจะเห็นนะครับในธุรกิจประกันภัยนะครับผมก็ยังมองว่าเห็นว่าเรายังทำสองแบบชัดเจนนะก็คือหนึ่งในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ประกันภัยรูปแบบใหม่ๆนะครับที่ยังทำอยู่แล้วก็เรื่องของแพลตฟอร์มนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นว่าโลกก้าวเข้าไปสู่เรื่องของ Gig Economy Gig Economy ก็คือ Software as a Service หมายความว่าอะไรหมายความว่าทุกอย่างในโลกจะ flexible มากสตางค์มีน้อยลงสตางค์หนึ่งอย่างอาจจะซื้อของได้หลายๆอย่างนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในอนาคตเราจะได้เห็นกรมธรรม์แบบ subscribe นะครับ ที่เราจะมองเห็นว่าขับจริงจ่ายจริงเท่าไหร่ในโลกเมื่อหลายปีแล้วจะเกิดขึ้นไหมนะฮะผมว่าเร็วๆนี้เนี่ยเทคโนโลยีจะทำให้ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วขึ้นนะครับอันนี้เป็นเป็นสิ่งหนึ่งที่เรายังชัดเจนมากขณะเดียวกันเนี่ยธุรกิจในเรื่องของการให้บริการก็เป็นธุรกิจที่เรามองนะครับโดยเฉพาะ การบริการของ ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจประกันภัยเรายังคงเน้นการบริการที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจประกันภัยต้องการเปลี่ยนเช่นอะไรบ้างนะครับเร็วๆนี้เราเพิ่งจอยกับ Education Technology นะครับชื่อ บริษัท Courseware เราตั้งบริษัทลูกเป็น Joint Venture ชื่อ R Square R Square ทำอะไรนะครับ R Square เนี่ยมีหน้าที่ในการช่วยนะครับเป็นซอฟต์แวร์สำเร็จรูปในการช่วยเรื่องของการฝึกอบรมนะครับในการทำยืนยันตัวตนนะครับธุรกิจประกันภัยแล้วก็ธุรกิจการศึกษาเป็นธุรกิจที่นอกจากเรียนแล้วก็ต้องมีการสอบนะครับระหว่างการอบรมเนี่ยจะรู้ได้ไงว่าเป็นตัวจริงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มองเห็นช่องทางตรงนี้เราก็เลยทำ R Square เกิดขึ้นมาสิ่งที่ TQR มองนะครับในเรื่องของการทำธุรกิจกลยุทธ์เรื่อง alternative นะครับในช่วง สามถึงห้า ปีข้างหน้าเนี่ยผมว่าเป็นอะไรที่ เรามาถูกทางนะครับแล้วก็เรื่องของการพัฒนาแพลตฟอร์มร่วมกับบริษัทประกันภัยนะครับเพื่อทำให้ทุกอย่าง นะครับมันง่ายลงเท่านี้ทุกคนจะเห็นเลยนะฮะว่า work from home ก่อให้เกิดอะไรบ้างนะครับมันจะมี
อืม
automation เราจะมี robotics เกี่ยวเข้ามามาก process ในการทำงานทำไงให้มันลดลงผมวันนี้เราบอกได้เลยว่าเคลมที่เราทำงานอยู่ไม่มี hard copy ไม่มีกระดาษแล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นถ้ามาเป็นเรื่อง soft file ทำไงให้ soft file มัน process มันเร็วขึ้นนะครับซึ่งวันนี้ operating expense ที่เป็น ช้างใหญ่ของธุรกิจประกันภัยถ้าตรงนี้มันลดลงได้เนี่ยก็จะเพิ่ม margin ให้กับผู้ประกอบการได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าลักษณะนี้มันเป็นการตอบโจทย์คำว่าเป็น total solution ของ TQR นอกจากเป็นตัวกลางในการกระจายความเสี่ยงภัยแล้วเราเราต้องช่วยคิดทุกๆส่วนนะครับผมว่าอันนี้มันเป็นภาพที่ที่ทำให้ มันเป็น value added นะครับแล้วทำให้เรา differentiate จากธุรกิจ ทั่วไปจากคู่แข่งทั่วไปครับ พูดถึงเรื่อง เรื่องกำไรสุทธิพูดถึง อาร์ โอ อี Return on Equity นะครับกำไรสุทธิเกิดจากไอ้ อาร์ โอ อี ก็คือเกิดจากกำไรสุทธิหารด้วยสัดส่วนผู้ถือหุ้นนะครับวันนี้เนี่ยต้องเรียนว่าจริงๆแล้วเนี่ยผู้บริหารพยายามอย่างมากนะที่จะสร้างกำไรจาก
อืม ค่ะ
งานทั้ง traditional แล้วก็งานทั้ง alternative ขณะเดียวกันเนี่ยสิ่งที่ผมว่าเราพยายามทำมากนะครับก็คือเรื่องของการพัฒนาเรื่องของคน นะครับการทำเรื่องของระบบ
อืม
ไอ ที นะครับพอเรามีกรมธรรม์ที่ดีเนี่ยเรามี solution ด้วยแล้วก็มีแพลตฟอร์มที่ดีมันทำให้การทำงานมัน smooth ขณะเดียวกันเนี่ยผมว่าการ ตัดสินใจที่จะลดลา ลดการพึ่งพารายได้จากอันใดหนึ่งมากเกินไปการที่มาทำ service สำหรับผมเนี่ยมันเปิดโลกกว้างให้ผมอีกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าตรงนี้ก็เป็น part ที่ที่ ที่เรามาค่อนข้างที่จะถูกทาง นะครับวันนี้เนี่ยตอบได้เลยว่าปีหกสามนะฮะเรามี อาร์ โอ อี อยู่ที่ประมาณสัก เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อืม
วันนี้ปัจจุบันวันนี้เนี่ย year to date เนี่ย อาร์ โอ อี เราอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ วันนี้เราก็ยังมุ่งมั่นนะครับที่จะให้
ค่ะ
ตั้งใจทำงานแล้วก็ให้บริการแล้วก็ให้กับทางธุรกิจแล้วก็อยากให้นักลงทุนมีความมั่นใจครับ
ด้วยความที่เป็นธุรกิจแบบ Specialist ของ TQR จำกัดมหาชนนะคะ กูรูประจำรายการของเราทั้งสองท่านนั้นจะประเมินมูลค่าหุ้นอย่างไร ช่วงหน้ากลับมาติดตามค่ะ กลับเข้ามาช่วงนี้นะคุณผู้ชมค่ะเรามาวิเคราะห์โมเดลธุรกิจของบริษัท TQR จำกัดมหาชนนะคะเพิ่งเข้ามาจดทะเบียนในตลาด เอ็ม เอ ไอ เมื่อช่วงต้นปีนี้เองนะคะเขาบอกลักษณะของธุรกิจเขาแบบสั้นๆเลยนะคะเขาบอกว่าเขาเป็นนายหน้าประกันภัยต่อค่ะแล้วก็กูรูประจำรายการของเราที่พร้อมจะวิเคราะห์โมเดลธุรกิจบริษัทนี้ให้ฟังนะคะดรนิเวศเหมวชิระวรากรนักลงทุนหุ้นคุณค่าดรวิสิตองค์พิพัฒนกุลนักวิเคราะห์หุ้นคุณภาพพร้อมอยู่แล้วค่ะสวัสดีทั้งสองท่านค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะคุณวิสิตค่ะบริษัทเขาดูเหมือนว่าจะไม่ได้มีอยู่ในตลาดหลักทรัพย์เลยนะคะน่าจะเป็นธุรกิจเดียวแล้วก็เป็นบริษัทเดียวนะคะทีนี้ถ้าจะมองวิเคราะห์โมเดลแยกแยะออกมาให้เห็นนิดนึงค่ะว่าเขาทำธุรกิจอะไรในมุมของนักวิเคราะห์ที่เราจะประเมินจุดอ่อนจุดแข็งของเขาได้อะค่ะ
จุดที่ TQR เนี่ยเข้าไปใน Ecosystem นะครับของระบบประกันวินาศภัยเมืองไทยนะครับว่าเข้าไปปิดแกปนะครับตรงที่ว่าจัดหานะครับบริษัทรับประกันภัยต่อต่างประเทศนะครับให้กับทางบริษัทประกันวินาศภัย ห้าสิบหก แห่งนะครับในประเทศไทยนะครับฉะนั้นเนี่ยการวิเคราะห์ business model เนี่ย ต้องวิเคราะห์ สองสาม อย่างนะครับ อย่างที่หนึ่งนะครับก็คือว่าจำนวนธุรกรรมนะครับที่ทางบริษัท TQR เนี่ยสามารถหาได้จากตัวบริษัทประกันวินาศภัยทั้งหมด ห้าสิบหก แห่งนี้นะครับ ปัจจัยที่สองเนี่ย โครงสร้างรายได้นะครับ TQR เนี่ยมีโครงสร้างรายได้สองอย่างนะครับอันที่หนึ่งเนี่ยนะครับก็คือว่าเป็นนายหน้าประกันภัยต่อแบบทั่วๆไปนะครับก็คือปกติเนี่ยบริษัทประกันวินาศภัยเนี่ยนะครับก็จะรับประกันพวกเกี่ยวกับรถยนต์อัคคีภัยต่างๆเนี่ยทรัพย์สินต่างๆเนี่ยนะครับเมื่อมีการประกันภัยต่อไปเนี่ยนะครับ ตัวค่าธรรมเนียมต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็คือจะ ทำให้ TQR ได้รับนะครับซึ่งปกติเนี่ยการประกันภัยแบบการประกันภัยต่อแบบทั่วๆไปเนี่ยนะครับอยู่ประมาณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้นะครับ อันที่สองเนี่ยนะครับก็คือ การประกันภัยต่อแบบสินทรัพย์พิเศษนะครับอาทิเช่นปีแล้วเนี่ยมีการประกันภัยต่อแบบสุขภาพในโควิด สิบเก้า นะครับหรือการประกันภัยต่อเกี่ยวกับอุบัติเหตุส่วนบุคคลต่างๆเนี่ยนะครับทาง TQR ก็สามารถแนะนำนะครับ บริษัทประกันภัยต่อในต่างประเทศให้กับบริษัทประกันวินาศภัยในเมืองไทยนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นส่วนประกอบถึง สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของรายได้นะครับฉะนั้นเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยมีการพัฒนาและผลิตการใหม่ๆเนี่ยในเรื่องของประกันภัยต่อเนี่ยอาทิเช่นเรื่องของโควิด สิบเก้า นะครับหรือเรื่องของตัวเอ่อเรื่องกับประกันภัย ต่อของ ของอุบัติเหตุส่วนบุคคลเนี่ยก็จะทำให้โครงสร้างรายได้ของทาง TQR เพิ่มขึ้นนะครับฉะนั้นเนี่ยการวิเคราะห์ TQR เนี่ยต้องวิเคราะห์สองอย่างนะครับความโตของอุตสาหกรรมนะครับความสามารถในการประกันภัยต่อนะครับรวมทั้งเรื่องเกี่ยวกับการพัฒนา ผลิตภัณฑ์ใหม่ๆกับบริษัทประกันวินาศภัยในเมืองไทยครับ
อืมค่ะทีนี้เรียนถามเนี่ยคุณวิสิทธิ์ขาแล้วการที่เขาเข้าไปอยู่ใน Ecosystem ของการประกันวินาศวินาศภัยเนี่ย value เขาอยู่ตรงไหนคะเขาเป็นคนที่คิดราคาในเรื่องการประเมินหรือว่าเขาหาจัดหาผู้ที่รับประกันภัยต่อในต่างประเทศได้ดีที่สุดเนี่ยเขาใช้วิธียังไงคะ
คือปกติเนี่ยเนื่องจากเขาไม่ในหน้านะครับแล้วธุรกิจอย่างนี้ธุรกิจเนี่ยครับกินค่าธรรมเนียมนะครับค่าธรรมเนียมเนี่ยในการจัดหานะครับในการที่จะลดความเสี่ยงของบริษัทประกันวินาศภัยต่างๆเนี่ยนะครับก็อยู่เข้าไปในค่าธรรมเนียมต่างๆนะครับจะสังเกตนะครับว่าธุรกิจนี้เนี่ยเป็นธุรกิจที่มาจิ้นสูงมากนะครับอัตรากำไรขั้นต้นเนี่ยประมาณสัก เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ อัตรากำไรที่เกิดจากการปฏิบัติการเนี่ย สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตรากำไรสุทธิเนี่ยอยู่ประมาณ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับจะสังเกตนะครับว่าการที่ว่าบริษัทสามารถจัดหาบริษัทประกันภัยต่อในต่างประเทศให้กับบริษัทประกันวินาศภัยต่างๆในเมืองไทยเนี่ยถือเป็นค่าธรรมเนียมและเป็นบริษัทเดียวในเมืองไทย ที่มี business model แบบนี้ครับ
ค่ะฉะนั้นเนี่ยความเป็นตัวกลางหรือว่าความเป็นนายหน้าของเขาเนี่ย value ของเขาเนี่ยมันคืออะไรคะสำหรับ ที คิว อาร์
ตัว value ที่สำคัญที่สุดก็คือการแนะนำการให้คำปรึกษาการจัดหา Product นะครับการพัฒนาผลิตภัณฑ์นะครับให้เข้ากับความต้องการของบริษัทประกันวินาศภัยครับ
อาจารย์นิเวศคะอาจารย์นิเวศมองโมเดลธุรกิจของ ที คิว อาร์ ยังไงบ้างคะเนื่องจากว่าในตลาดเนี่ยน่าจะมีเขาเพียงรายเดียวนะคะที่เป็น business model แบบนี้ค่ะ
อืมไอการรับประกันภัยต่อเนี่ยมันเป็นเรื่องระหว่าง อ่าเขาเรียกว่า บริษัทหนึ่งบริษัทประกันภัยหนึ่งกับอีกบริษัทประกันภัยหนึ่งที่เขาจะรับต่อใช่ไหม เอ่อ ทั้งสองก็ก็เป็นสถาบันนะและ ส่วนใหญ่ก็จะค่อนข้างใหญ่ด้วยเพราะว่า ถ้ารายเล็กๆเนี่ยเขาไม่ส่งต่อหรอกเขาก็รับเอง บางทีพอไม่ไหวใช่ไหมเพราะว่าบอกประกันพันล้านเนี่ยคุณก็ต้องส่งต่อหรือประกันอะไรต่างๆอะไรเงี้ยนะเป็นพอร์ตใหญ่ๆรับตัวเองรับไม่ไหวก็ต้องส่งต่อให้คนอื่น แต่ไอ้คนอื่นตรงนั้นนะก็เป็นก็เป็น บริษัทประกัน
อืม
รับ reinsurance ซึ่งใหญ่ทั้งคู่รู้เรื่องทั้งคู่ ระบบดีทั้งคู่ใช่ไหมฮะ ไอ้พวกรายใหญ่ๆซึ่งเป็นลูกค้าส่งต่อประกันเยอะเพราะต้องเข้าใจนะถ้าประกันเล็กๆน้อยๆบริษัทเขารับหมด แต่ว่าพอประกันใหญ่เนี่ยผมประกันพันล้านเนี่ย คุณรับไหมคุณบอกผมผมรับครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะซับไป แปดร้อยเลยผมรับไปสองร้อยไอ้แปดร้อยนี่ต้องผ่านคุณอ่าคล้ายๆอย่างนี้นะซึ่งบอกว่าต้องทำไมต้องผ่าน ก็ไปตรงไม่ได้เลยก็บอกต้องผ่านคุณเพราะคุณเก่งคุณรู้ว่าใครจะรับของผมถูกๆอะไรเงี้ย
ถ้าเราวิเคราะห์แบบนี้เนี่ยเราสามารถไปอ้างอิงกับบริษัทที่เป็นธุรกิจโบรกเกอร์ประกันภัยที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์อยู่แล้วได้ไหมคะ
ตัวบริษัท TQR เนี่ยนะครับไม่รับส่วนที่เป็นส่วนสูญเสียนะครับเพียงแต่ว่าเป็นตัวกลางนะครับในการแนะนำบริษัทประกันภัยต่อให้กับบริษัทประกันประกันวินาศภัยในเมืองไทยนะครับฉะนั้นเนี่ยก็คือบริษัทจะมีค่าธรรมเนียม จะคิดเฉพาะค่าธรรมเนียมนะครับ
อือฮึ
จะสังเกตนะครับว่าตัว return return on asset ของบริษัทเนี่ยผลตอบแทนสินทรัพย์ก็ถือว่าระดับสูงนะครับเพราะปกติเนี่ยธุรกิจ ของ TQR เนี่ยเป็นธุรกิจของการบริการครับ
คุณวิสิตค่ะเมื่อสักครู่คุณวิสิตบอกแล้วนะคะถ้าจะวิเคราะห์ธุรกิจเนี่ยต้องดูในธุรกรรมในเรื่องของการทำประกันนะคะถ้าจะวิเคราะห์ วิเคราะห์การเติบโตในอนาคตข้างหน้าเนี่ยคุณวิสิตมีอะไรเพิ่มเติมเสริมไหมคะที่นักลงทุนจะมองว่าสำหรับเขาเนี่ยเขาจะโตเนี่ยเขาจะโตไปกับในปัจจัยอะไรอะคะ
นะครับเติบโตในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆกับบริษัทประกันภัยนะครับซึ่งก็คือว่าตรงนี้เนี่ยจะเป็นค่าธรรมเนียมที่บริษัทได้นะครับโดยตรงเลยครับ
อืม
ฉะนั้นเนี่ยการเติบโตของค่าธรรมเนียมเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะครับฉะนั้นเนี่ยนักลงทุนนะครับอาจจะต้องดูเรื่องการเติบโตของรายได้หรือว่า top line นะครับเพราะว่าตัว top line เนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามรายได้เติบโตเนี่ยนะครับก็จะมาที่ตัว bottom line เลยนะครับเพราะว่าตัว อัตรากำไรขั้นต้นของบริษัทถือว่าสูงมากนะครับประมาณ
ค่ะ
เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อือฮึ
แล้วก็อัตรากำไรสุทธิเนี่ยอยู่ประมาณเกือบเกือบเอ่อ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ถือว่าสูงมากครับ
อือฮึ ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยการวิเคราะห์ top line นะครับการวิเคราะห์รายได้โครงสร้างรายได้เนี่ยนะครับจะมีผลต่อการวิเคราะห์กำไรสุทธิเลยครับ
อ๋อค่ะแสดงว่าที่เขาขยายไปในการกับประกันภัยรูปแบบใหม่ๆคือ margin เขาก็ดีด้วย
ใช่ครับถูกต้องครับ
อืมค่ะอาจารย์ขาอาจารย์ประเมินมูลค่าหุ้นสำหรับ TQR ยังไงคะถ้าอาจารย์บอกว่าธุรกิจนี้คือเหมือนประมาณว่าเอ๊ะเอ่อเป็นธุรกิจที่มันจะเติบโตไปอนาคตข้างหน้าด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาเนี่ยเกิดขึ้นมาเข้าตลาดในช่วงที่แบบโอ้โหประกันกำลังมาร้อนแรงประกันเป็นโบรกเกอร์ประกันกันร้อนแรงสุดๆเพราะว่าเรื่องโควิดเรื่องนู้นเรื่องนี้ มันกลายเป็นโอ้โห ธุรกิจซึ่งผมก็เคยคิดว่าโอ้พวกประกันเนี่ยมันอิ่มๆตัวนะในประเทศไทยอ่ะมันคนก็แต่ประกันก็ประกันไปแล้วแต่บังเอิญมันมีสถานการณ์ที่ดีมากเอื้ออำนวยต่อพวกประกัน จะมาคือโควิด มันก็เลยปึ๊บไปขึ้นมา แล้วทีนี้ก็พอเกิดสถานการณ์อย่างนี้ไม่มีใครสนใจเรื่อง valuation หรอกเพราะเขาคิดว่าโอ้โหเดี๋ยวมันจะเพิ่ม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 โควิดโควิดโควิดใช่ไหมมันก็ไปได้
อ่าอาจารย์เป็นหุ้นประเภทไหนดีคะ
เราเราคือมันเป็น unique อ่ะเข้าใจไหม
ค่ะ
มันเป็น unique ที่แบบว่าเฮ้ยคุณจะมาเปรียบเทียบกับอะไรไม่ได้หรอก นะมันก็มีตัวเดียวเนี่ย คือเขามีเขาเขามี format มันเขามีโมเดลของเขาเฉพาะตัว
ค่ะสำหรับบริษัท ที คิว อาร์ จำกัดมหาชนนะคะ เป็นนายหน้าประกันภัยนะคะ ก็คือคิดเป็นค่า คอมมิชชั่นนะคะ รายได้หลักๆก็มาจากค่าคอมมิชชั่น รวมไปถึงเรื่องของการคิดผลิตภัณฑ์ใหม่ๆด้วยนะคะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ท้าทาย เพราะว่าอาจารย์นิเวศก็ยังวิเคราะห์ไม่ออกนะคะ บอกว่าในอนาคตข้างหน้านั้น บริษัทนั้นจะเติบโตด้วยอะไร เพราะว่ามองว่าเป็นธุรกิจที่ค่อนข้างอิ่มตัวแล้วนะคะ ส่วนดรวิสุทธ์มองว่าการที่บริษัทจะเติบโตได้ก็คือเรื่องของการคิดผลิตภัณฑ์ใหม่ๆออกมานะคะ โดยเฉพาะในปีที่ผ่านมาก็ได้รับผลดีจากประกันเรื่องของสุขภาพนะคะ คุณผู้ชมค่ะวันนี้เราต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ ดรนิเวศ เหมวชิรวรากร แล้วก็ดรวิสิทธิ์องค์วิพัฒนกุลที่มีมาวิเคราะห์โมเดลธุรกิจของ ที คิว อาร์ ให้ฟังกันนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ ค่ะ แล้วก็เราพบกันเป็นประจำนะคะ ทุกวันพุธค่ะ สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ สำหรับรายการ Business Model ที่จะเป็นเข็มทิศทำให้คุณนั้นสามารถเลือกหุ้นคุณภาพเข้าไปอยู่ในพอร์ตได้นะคะ วันนี้ดิฉันนวรัตน์เจริญพิมพ์ลาไปแล้ว เราพบกันใหม่วันพุธหน้า สวัสดีค่ะ